ย ไปหมดแล้ว พวกเนี่ยโชคร้ายโอ้ย ใครคนที่สามอะ หนึ่ง
แดก ก้อนกิน
ครับต่อไปจะเป็นการแข่งขัน กิน พี่โชระหว่างฝ่ายแดงน้องพลอย มาวัดป่าครับหันหน้ามานี้นะครับ น้องพลอยฝ่ายแดงครับ ต่อไปฝ่ายน้ำเงินคือ อภินันท์เสือน้อยสถาพรเสือน้อยครับ พร้อมแล้ว1 2 3เริ่มครับ
เอาไปมา
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เอาลูกเอาลูก
ไปทำหันหน้าบางนี้ดิแกจะหันตูดบางนี้ดิ
แต่
อีพอทีนี้
กินแข่งกันมา
เฮ้ยแต่ก็ต้องเขียวกันดิ นี่โกงมา
มีน้องพลอยดึงได้
กินไปแล้ว
ลูกมีกันดีนี่
ต้องให้หมดก่อนนะครับ
เอาน้ำไหม
ไม่ลอง
ตอนนี้ไฟน้ำเงินจนถึงเส้นชัยแล้วครับ
ฝ่ายแดงเรา ฝ่ายแดงเราตามมา
ไฟแดงมาแล้วครับ
กินข้าวเลยน้องพลอย
เบ้กินต่อป่ะ ไม่เอา
เอาได้กินต่อ
กินต่อ
อีกเส้นคนละเส้นคนละเส้นคนละเส้น
ว้าเย็น
ไอ้ทับต้น ปอด
เส้นสุดท้ายไปแล้วครับ ปรากฏว่าน้องพลอยแพ้ครับ เที่ยวนี้ เด็กแพ้เด็กชนะครับเที่ยวก่อนอาชินจังแพ้ครับ สาธุนะครับ น้องพลอยแพ้ครับ
พลอยเน่า พลอยเน่า
มามันไม่ทัน
1 2 3พร้อมครับ
ไป
โดนดึงโดนดึง ไอ้นัทโดนดึง
น้องพลอยไปแล้ว
น้องว่ากันโอ้ย แล้วแรกลิ้นอะ
ห้ามใช้มือ
น้องพลอยไปแล้ว
เอาพวกแกเขียวด้วย
หล่อไหมหมดต้นไข่อ่ะเอากินแล้ว
ใช่ เห็นจังนอนกินดิ
นอนนอน
หนานี่แหละ
โอ้ยพลอยพลอยน้ำดองอ่ะ ไหวแล้ว
กูชนะแล้วแหละ
จังก็ช้า
เป็นกระบอกร้องยิ้มใจตาย กูสาธุ บอยชนะค่ะร้อย
จังนอนกินเนี่ย
บอยชนะ
อ่อนว่ะ
ยังมาก
แกจะไปแย่งมากนี่ แย่งมากกินนึง อันปล่อยให้มัน เดี๋ยวแกกระปบ
น้องพลอยกินยาว น้องพลอยกินยาวเลย
แพ้มาก
จังแพ้
อันต่อย
เป็นเกลือ ไม่เกลือ
เป็นก่อนแม่
เป็นเรื่อง
แบบเดียวไม่ใช่กินน้ำพลอยอ่ะไอ้ที่ ใครตัด
ยังมาก สอง น้องพลอยจ้องเลย